สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเคสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิ เทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนัง สุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโคภควาสักเกสุวิหารติกาปิราวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยันนูนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอาทโคตาเทวตาสยธาปินามะภรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสาระยะปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชัยยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานาสมิงเทวกายาสมาคตา อาคาตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอภราทิตสังคันติอัฏฐโคอภราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวะเน ตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทคีรังโอหัจจมเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอภายภูมิงปหายา มานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังขันจะเยปิเตภิกขเวเหสุงอัตถิตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาเหสุงสยทาปิไมหังเอตระหิอา เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยทาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโรกามโนกัสสามิยัตถภุมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโรมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมานัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเอ เตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวะพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมานุสานาทัสนังอเปเกสัตมัทธคุงสหัสสังอัตสัตตลิงสัตตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสัพพาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววักขิตวานจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิจานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุพพโสสัตตสหัสสาวายคาภุมมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาเหมวตายคานานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิราติสหัสสายัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายัคขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายัคขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาไกโกเวปุลลาสานิเวสนัง พุโยนังสัตตสหัสสังยัคขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาไกโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตระโทปัสสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตาสะภาโวอินทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณลโตตปัสสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยัคขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทานามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิมเมนะวิรูปักโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทันละมานาอัฏฐังสุวะเนกาปิราวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคุวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภู วิภูจะวิภูโตสหจันทโนกมะเสโทจะคินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรุสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุเพโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังอาทาคูนาภัสสานาคาเวสาราสหตัจจกากัมภารัสสตราอาคู ปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชา ปักขิวิสุทธาจักขุเวหายาสาเตวนามัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทา นาคราชานามาสิสุปันนโตเขมามกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวะหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิติจะปะหาราโทนมุจิสหะสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาภริงเสนังราหุภัทธมุปาขมุงสมโยธานิภัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปทาวิจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัส จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุราคิตานักขัตตานิปุราคิตวาอาคูมันทวลาหกาวาสุนังวาสโวเสโทสกโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูสาภูเทวาชารามาคีสิขาริวะอริตกาจโรชาจะ อุมมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทะเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสา มนุสุตตมา ขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะขยหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังเคมิยาตุสิตายามา กัตถกาจะยสัสสิโนลัมพิตการามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอาทาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวะเยนะอาคันชุงเยเยจันเยสติสาสหะปวุทธชาติมาคีรังโอคะตินะมนาสวังทักเคโมคะตรังนาคังจันทังวะสิตาติตังสพัมหมะสุพัมหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวานังสหสะพัมหมะ โรกานังมหาพัมมาภิติทติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอาคูปัจเจกวะสวัตติโนเตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพพาอภิกันเตสินเทเทเวสพัมหมะเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันทิยัง เอถะคันหถะพันธถะราเคนะพันธมัตุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิทิอิติตัฏฐมหาเสโนกันหะเสนังอปาอเปสยิปานินาตรมาหัจจะสรังกตวานเพระวังยะถาปาโวสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุภาวัตติสังกุโทอสย อาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววักกิตวานจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตาสังขามาพยาติตาชยสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ